ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ หายไปนานนะมาอยู่กับผมช่อง F Walk นะ หายไปประมาณ2 อาทิตย์นะครับ กลับมาจริงๆฝนตกนะทุกคนน้ำก็ขึ้นนิดหน่อยนะจากน้ำเหลือน้อยๆครับดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้มาลองเหยื่อปลอมแปลกๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าแปลกแค่ไหนทุกคนตัวมันคล้ายๆจิ้งจกหรือยังไงหรือสักอย่างนี้แหละนะ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูใช้เป็นเท็กซัสริกนะครับทุกคน เดี๋ยวหมายที่ผมมาหมายนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเป็นผิวน้ำก่อนนะเช้านะครับ ไป ลองไล่ตัวดูว่าวันนี้จะได้แต้มสักกี่ตัวนะครับไป let's go นี่ทุกคนเหยื่อ ตัวไม่ใหญ่นะ เหยื่อนิ่มมากทุกคนแม่งยืดแบบ ดูดิ ยืดแม่งสุดจัดอะตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลองนะ เช้าเดี๋ยวใช้เป็นสีเขียวนะครับ ไป ตามตัวดูกัน มาทุกคน ตอนเช้าล่อเป็นสีเขียวเลยนะ ดูดิ ประกอบแล้วมันก็แบบ ตัวค่อนข้างเล็กนะน้ำหนักเบาด้วย แล้วก็ลากนี่คือไม่ต้องเขย่าอะไรเลยนะทุกคนมันออก action เองเลยนะตัวนี้เหยื่อ หมายแรกนะ ฟองขึ้นทุกคนโหดูมันจิบผมเห็นมันจิบเลยนะ มีตัวนะ แม่งขึ้นจิบต่อหน้าเลยนะทุกคน ฟองขึ้นฟองขึ้นฟองขึ้น แต่เหยื่อนี้ตีโดนไม้ไม่ได้นะทุกคนตีโดนกิ่งไม้นี้แม่งติดเลยนะเพราะนิ่มจัดนะ ตีเข้าหนามนี่ไม่ต้องสืบนะทุกคนไม่ต้องแกะ ดึงอย่างเดียว กัดคน กัดคน ย้อนนะ วัดเลยนะคน อยู่ มาแล้วตัวแรก ฮะ แจ่มๆเลยครับตัวนี้ ส่งเนียนๆนะ ประมาณสัก2 ขีดเต็มนะ 2-3 ขีดนะตัวนี้ ไปเดี๋ยวปลาขึ้นกันนะ นี่ทุกคน ปลาตัวแรกนะ ก็จะเหยื่อ สัตว์ประหลาดนะไม่รู้เหยื่อตัวอะไรทุกคน เหยื่อตัวแม่งโคตรแปลกเลย นี่นะทุกคน ส่งเนียนๆนะตัวนี้ น่าจะ2 ขีดอยู่ตัวนี้นะครับ เหยื่อตัวไม่ใหญ่นะทุกคนเบาๆเล็กๆแต่แม่งยืด ยืดแบบยืดเลยอะ เห็นไหม ติดไม้นี่ไม่ต้องแกะเลยนะติดหนามนี่ดึงอย่างเดียวนะทุกคน ไป สวยงามครับเดี๋ยวตามแต้มต่อนะมา ใช้เหยื่อปลานะ เมื่อกี้เราใช้เป็นเหยื่อสัตว์ประหลาดนะทุกคน เหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อที่แถมมากับไอเหยื่อสัตว์ประหลาดที่ผมตกได้ปลาตัวแรกนะ มาลองดูว่า เหยื่อแถม กับเหยื่อซื้อเนี่ยปลามันกินดีกว่ากันนะ แต่เหยื่อแถมนี่น้ำหนักโคตรดีนะทุกคน น้ำหนักแม่งกำลังพอดีเลยนะ ตีไกลนะ แต่เหยื่อสัตว์ประหลาดเนื้อมันจะนิ่มๆยืดๆนะทุกคนแล้วมันจะเบานะ ยืดแบบยืดสุดอะ เหนียวมากนะทุกคน ถ้าหนักกว่านี้อีกสักหน่อยนะโอ้โหแจ๋วเลย ปลายังเหลือนะทุกคนยังพอมีตัวให้ตกนะ กัด กัด กัดทุกคน ไปแล้วนะสายวิ่ง วัดอยู่ มาแล้วตัวที่สอง ไซส์พอๆกันเลยนะ พอๆกับตัวแรกนะทุกคน อาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะ ตัวนี้ แจ๋วเลย เนียนๆเลยตัวนี้ ไปเดี๋ยวปลาขึ้นก่อนนะ นี่มาแล้วครับตัวที่สองนะ ไซส์เกือบครึ่งโลตัวนี้ประมาณมี3ขีดเต็มแน่นอนนะตัวนี้ ได้จากเหยื่อแถมนะ มันแถมมากับที่ผมซื้อนะเหยื่อสับประหลาดนะทุกคน เหยื่อแถมเขาแถมมาให้ประมาณ3ตัวนะทุกคน แจ๋วเลย เหยื่อแถมก็เอาเรื่อง เหยื่อแถมนี่ได้ใหญ่กว่าเหยื่อหลักเลยทุกคน วันนี้เราตั้งใจมาตกตัวนี้นะ ดันโดนเหยื่อแถมเล่นซะได้ ไป เดี๋ยวลองกอต่อนะเพราะว่าปลายังเหลือตัวนะ ลองมุมนี้นะ มุมนี้ก็สวยนะทุกคน กัดโอ้โห ลากไปเลย คลายก่อนนะ กัดแบบลากเลยทุกคนไม่ได้กัดตึ๊บนะ อยู่ๆมันก็ลากไปเลยนะทุกคน กัดยังไงของมันวะ กัดใช่ไหม ใช่ใช่ทุกคนใช่ใช่ โอ้ยคายแม่งเอ้ย ดูมุมนี้ดิทุกคน แม่งโดนแห่เละหมดแล้วนะ เฮ้ยกัดเหรอ ปลากัดทุกคน ไอ้เหี้ย กัดแบบงงๆ นะ ตัวที่3นะ ช่วงเช้าได้ไป2แล้ว เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไปนะตัวมันเล็กนะครับ <laughs> เหยื่อตก กินงงๆกันนะตัวนี้กินยังไงวะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วนะครับใส่แขนสั้นมาโอ้โหไม่ไหวร้อนนะ สำหรับคันที่ใช้วันนี้นะเป็นคันเวท 4-10 นะครับสาย T 0.8 นะ สายหน้า 20 ปอนด์นะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ต่ออย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ ใครที่ชมมาถึงตอนนี้นะ ลืมกดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับกับเหยื่อสัตว์ประหลาด See you.